ครับ สวัสดีครับ วันนี้เจอกันใหม่ครับ วันนี้ก็อยู่ที่บ้านสวนครับ บ้านลูกพาน ตำบลผาตั้ง อำเภอสังคม จังหวัดหนองคายครับ วันนี้ก็จะมาซ่อมเมนบอร์ดเครื่องซักผ้าฝาหน้านะครับ LG มีปัญหานะครับ พอดีลูกค้าส่งมาจากกทมนะครับ วันนี้มาช่างแมวลุยสวนอยู่ก็ให้ลูกค้าส่งมาที่กทม นะครับ ตอนนี้ก็เมนบอร์ดประมาณนี้นะครับ เป็นฝาหน้า LG INVERTER นะ แกะออกมานะครับ ทางนี้นะ ก็ช่างแมวก็กลับมาเตรียมเอาลงอะไหล่อะไรมาด้วยนะครับ เครื่องไม้เครื่องมือมาด้วย อาการนะครับ เป็น LG รุ่นนี้นะครับ 12090 TD อาการซักแล้วเครื่องดับหยุดทำงานนะครับ ขึ้นโค้ด PF นะครับ PF PF ช่างแมวก็ใช้ลูกหมูนะครับ ใช้ไฟ DC นะครับ พัดลมก็ใช้อะแดปเตอร์เอานะครับ DC 200 โวลต์นะครับ ใช้แผงโซลาร์เซลล์ 5 แผงโพลีนะครับ ก็จะใช้เสียบทางหัวแรง หัวแรงก็ต้องใช้ล็อกกดนะ กดแช่ เดี๋ยววัดให้ดูแล้วกัน ใช้เป็น DC ตรงนะ ไม่มีอินเวอร์เตอร์ตัวนี้ L บวกดำ กระทบไหม โอเคนะครับ 200 โวลต์นะ นี่ก็เดี๋ยว เบอร์อะไรกันนะ น่าจะ IC ตัวอินเวอร์ ขับแผงน่าจะมีปัญหานะครับ IC ก็ TOP 246 YN นะครับ ก็น่าจะมีชุดไฟ 15 โวลต์น่าจะมีปัญหานะครับ ที่มาขับ IC IPM จุดนี้นะครับ จะมีปัญหา ทำให้ตัดนะครับ เวลารอบใช้ไฟสูงนะครับ ไฟไม่นิ่งนั่นเองนะครับ คืออาการนี้ก็คือเปิดติดนะครับ แต่ว่า ใช้งานสักพักดับนะครับ ก็จะผ่าเมนบอร์ด ฝั่ง supply นะครับ จะต่อไฟเข้าตรงไดโอดเอานะครับ ไดโอดบิดนี่เอา ผ่า ตรงนี้ ตรงนี้ ใช้ลูกหมูผ่า เดี๋ยวขอผ่าแป๊บนึงนะครับ ขอผ่านิดนึงนะครับ ไม่สะดวกมือเดียว ผ่าเสร็จก็กงแบนงัดๆ นะครับ โอเค งัดเอาแล้วจะต่อไฟ DC ตรงนี้ก่อนครับ เข้าสัญลักษณ์ AC นะครับ ต่อผ่านโหลดนะครับ 100 วัตต์ ก่อนกันเหนียว เผื่อมีอะไรช็อตเชิดนะครับ แต่เขาบอกว่าเปิดติดนะ ก็จะบักกี้ตรงนี้นะฮะ จุดนี้ จุดนี้ บักกี้ต่อนะครับ เสียบดูนะฮะ เสียบปลั๊ก เสียงออนได้ไหมนะฮะ โอเค ไฟออนได้นะ รีเลย์ก็ดังป๊อกแป๊ก เพราะว่าไม่ได้กดออนจากตรงนี้นะฮะ ไฟติดนะครับ LED ติดนะครับ โอเค โอเคครับ จะถอด IC นะครับ IC switching นี่นะ ภาค switching ตัวนี้ออก จะดูในกล่องอะไหล่อีกทีนะครับ น่าจะมีอยู่มั้ง นะ ตัวนี้ถอดมาแล้วครับ จะมีปัญหา จะมีรอยไหม้ตรงขาเดนนะครับ ตรงขานี้นะ IC ก็ IC 241 นะครับ เดี๋ยวเปลี่ยนแล้วก็เดี๋ยววัดไฟให้ดูอีกทีนะครับ ดูในกล่องอะไรนะครับ เบอร์ไม่ค่อยชัด TOP 246YN นะครับ โอเค ไม่ใช่แมว จะใส่ตัวใหม่ดูนะครับ โอเคครับ เสร็จแล้วก็เมื่อกี้นะ โอเค ต้องกดนะครับ ใช้ไฟ DC ต่อไปก็ล้างด้วยทินเนอร์ 3A นะ เทสของทีโมนจ้า ก่อนใส่ก็ตั้งมิเตอร์คูณหนึ่งนะครับ วัดตรงนี้กับ ground นะ ขา drain เนาะ ก็สลับด้านนะครับ ต้องขึ้นครั้งไม่ขึ้นครั้งนะครับ มีโอห์มเนาะ ตั้งคูณหนึ่ง โอเค ลองเสียบปลั๊กผ่านโหลดดูกัน เสียบแล้ว ทำงานไหมเนี่ย เสียบปลั๊กนะครับ เสียงรีเลย์ on เหมือนเดิมนะครับ เพราะว่าไม่ได้กด on ไฟ LED ติดนะครับ จะต้องให้ลูกค้าไปใส่ที่ตัวเครื่องดูอีกทีนะครับ เดี๋ยววัดไฟกัน โอเคครับ นี่ก็ใช้เป็นมิเตอร์ดิจิตอลนะครับ เข็มลำบาก ตัวนี้กัน ตัวนี้มีเสียบชาร์จรถไฟฟ้าได้ไฟมันจะตกหน่อย 160 กว่าโวลต์นะ จาก 200 โวลต์ ตัวนี้ เช็ค 15 โวลต์ เช็คจุดนี้ 14 โวลต์ 45 โวลต์นั่นแหละ ไฟมันเข้าน้อย แล้วก็มี 16 โวลต์นะครับ 16.70 จุดนี้ 14 เป็น 0 นะ ประมาณนี้ ตัวนี้จับกับบวกนะครับ ลบเป็นไฟลบ 164 นะครับ โอเคแล้วครับ โอเค เดี๋ยวไง ต้องประกอบ ยังไงขอประกอบแล้วก็เดี๋ยวแปะกงแปะกาวส่งลูกค้าอีกทีให้ลูกค้าไปเทสดูนะครับ ยังไงก็หวังว่าจะมีประโยชน์นะครับ ยังไงก็ใช่ไหม ช่วงนี้ก็ลุยสวนอยู่นะครับ สวัสดีครับ นี่ก็ใช้เทปสับปะรดนะครับ อยู่สวนมีเทปก็ดี เทปสับปะรดก็ใช้ ไม่ใช้งานโซลาร์เซลล์ โอเค ประมาณนี้ก็ส่งลูกค้าไปเทสดูอีกที